จัดจ้าน
ปลาร้านัวมาก มีทุกรสเลยอ่ะ
คะแนนเต็มเท่าไหร่ดีคะแนนเต็มสิบ
สิบก็ให้สิบ
อืม สบายดีฉายเดี่ยวเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ ป้าบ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 วันนี้ผมอยู่ร้านตำรสซิ่งนะครับผมจะพาทุกคนไปกินตำอร่อยอร่อยกันในย่านคลองหกพรพิสารสามนะครับก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไปกันโลด ตอนนี้อาหารก็อยู่โต๊ะแล้วเรียบร้อยเริ่มจากเมนูแรกครับอันนี้เมนูอย่างครับพี่กิ๊ก
อันนี้เป็นส้มตำเกาเหลา หอยแครงกุ้งสดค่ะ กินแล้วนะ อืม
เป็นไหนรสชาติ
ดีมาก
แซ่บจัดจ้าน
ปลาร้านัวมาก มีทุกรสเลยอ่ะ
ตาผมตาผมเมื่อกี้เอ้ยกินหยังกินกุ้งบ่
กินหอย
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 มากบ่มากินหอยบ่
มากมาก
เอาผมกินกุ้งเด้อนี่ครับ อืม
ไง ดีไหม
ปลาแดกแซ่บหอมมาตัวที่สองครับอันนี้อีหยังครับเอ้ย
แกงเห็ดค่ะเห็ดรวม
อืม
อืมดูดิน้ำแบบ คักๆมากอะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
จัดไปเลยฟังรู้เรื่องบ่เวลาเว้าอีสาน
ไม่รู้ เอาละนะ
เอาเลย
หืม ร้อย
เอาคือว่าแซ่บ
อืมอร่อยคือแบบนัวปลาร้ามาก
กินชะอมหอมขนาด
ร้อนด้วย
ร้อนก็ต้องเป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับชะอมครับพี่น้อง มักความเป็นไทยบ้านขนาดไทยบ้านก็แบบอร่อยเหมือนแบบกินแล้วคิดถึงบ้าน
อื
ขึ้นฮอดบ้านกินแล้วขึ้นฮอดบ้านอันนี้ตัวที่สามเป็นอีหยังเอ้ย
ม กุ้งแซ่บ มันน่าจะเป็นเหมือนประมาณแบบ กุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ออกซีฟู้ดหน่อย
เออประมาณนั้น หืม เปรี้ยว
ข้าวเหนียวบ่
จัดไม่ไม่ไม่ถนัด อืมอร่อยอร่อยจริงอันเนี้ย
แซ่บบ่
แซ่บมาก
มาเพื่อตาผมเด้อผมซิมแต่อันนี้แล้วกันแต่น้ำกับผัก แมน
เนาะ
เปรี้ยวจัดจ้านออกซีฟู้ดแซ่บครับคะแนนเต็มเท่าไหร่ดีคะแนนเต็มสิบ
สิบก็ให้สิบ
อืม
ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ อืม
เค็มขนาด
มันจะแบบอืม เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
อ๋อ มาตาผมเชื่อผมผมจะเริ่มจากไข่ก่อนเด้อโอ้มักบักเลนหูจักว่าบักเลนน่ะ บักมะเขือเทศ
อืม
เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ
อืม
ครบเครื่องครับผมต่อมาครับเป็นอิหยังครับเพื่อน
ตำป่า ลองดู
อันนี้ ผมสั่งตำปลาต้องกินหมูยอน้ำเด้อด้วย
เหรอ รสชาติจะคล้ายๆกับไอ้นะ
อืม
คล้ายกันอร่อย
แมนความเรา รสชาติจัดจ้านแซ่บด้วยกันตัวต่อมาครับ
คล้ายกันอืม น้ำตกหมู
ต้นเคยกินอยู่แล้วน้ำตกหมูแต่มันสิแตกต่างบ่บ่ลองเบิ่ง เลย
อืม
แซ่บข้าวคั่ว หอมกิน
นุ่ม หมูเขาเหมือนคล้ายๆคอหมูย่างอ่ะมันจะนุ่ม
อืม
เม็ดเลยเหรอ
โดดแมนคือว่าผมสิกินบ่
กิน
บ่
อ้าว
<laughs> กินกินกินได้กินหน่อยเดียวนี่ประมาณนี้กำลังดีครับ อืมแม่นความเราหมูนุ่ม
นุ่ม
หอมข้าวคั่วส้มส้มเข้าใจคำว่าส้มบ่เอ่ย
เปรี้ยว
แมน
อืมเห็นนะเก่งละ
มีผัวลาวตัวนี้แล้ว
โอ้
<laughs> ตัวสุดท้ายแล้วครับเป็นยังครับผม
ตับหวานค่ะ เลย
ตับตับตับ
ตับตับตับ
<laughs>
อืมอันนี้ชอบอันนี้ตับมีความแบบนุ่มอ่ะมันไม่แข็งอืม
มักแห้ง มักแห้งมันว่ามักแห้ง
ใช่ใช่อืม ได้อ่ะ
แมน
เนาะ
ตับหวานซื้อมันก็บอกอยู่ตับหวานนี่คือเมนูทั้งเบิร์ดครับผมโอเคครับตอนนี้ทุกอย่างก็อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยกันหมดแล้วแมนบอ
ใช่ค่ะ
อิ่มบอ
อิ่มมาก
อิ่มหลายบอ
หลาย
เดี๋ยวให้พี่กิ๊กเขาฝากร้านหน่อยว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ตั้งอยู่ที่ลาดมงคลนะคะหรือพรที่สารสามค่ะ
โอเค
ก็เวลาเปิดก็ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มวันหยุดนะคะหวยออกเลยค่ะวันที่หนึ่งของทุกเดือนแล้วก็วันที่สิบหกของทุกเดือนค่ะ
โอเคถ้าใครแทงหวยไม่ถูกก็มากินร้านนี้ได้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ